โอเคนะครับในคลิปที่สามนะครับผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับ ไฟล์ภาพ bitmap นะครับซึ่งโปรแกรม gimp เนี่ยเป็นโปรแกรมสำหรับ แก้ไขตกแต่งวาดภาพที่เป็นภาพ format bitmap นะครับภาพ bitmap คืออะไรภาพ bitmap นะครับก็คือ ภาพที่ประกอบไปด้วยจุดสีนะครับเมื่อเราถ่ายภาพจากกล้องดิจิตอลหรือกล้องมือถือนะครับแล้วลองนำมาขยายดูนะครับสังเกตว่าภาพเนี่ยจะประกอบไปด้วยจุดสีเล็กเล็กๆนะครับเรียงต่อกันไปเรื่อยๆ นะครับจนกระทั่งเมื่อเรานำจุดสีมันเยอะมากเนี่ยพอเรามารวมกันเนี่ยมันจะได้กลายเป็นภาพใหญ่ๆมาหนึ่งภาพ นะครับอันนี้คือไฟล์ภาพ bitmap นะครับ อ่าอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดเป็นดอกไม้เนี่ยนะครับก็คือเราซูมตรงเกสรขึ้นมาสังเกตพอซูมเกสรขึ้นมาปุ๊บเราก็จะเห็นภาพที่มันเป็นจุดสี เล็กๆๆๆเรียงต่อกันไปเรื่อยๆนะครับข้อดีข้อดีของภาพที่เป็น format bitmap นะครับภาพที่เป็น bitmap นะครับข้อดีก็คือเหมาะสำหรับภาพละเอียดนะครับอย่างเช่นภาพถ่าย นะครับส่วนข้อเสียก็คือภาพ bitmap เนี่ยมีความละเอียดจำกัดหมายความว่ากรณีใครถ่ายรูปมาแล้วอย่างเช่นรูปสองล้าน pixel เนี่ยอยู่ดีเราจะมาขยายให้มากกว่านั้นเนี่ยมันจะทำไม่ได้เพราะฉะนั้นหมายความว่าภาพตระกูล bitmap เนี่ยไม่เหมาะกับการขยายนะครับควรจะทำขนาดให้ตรงกับประเภทงานที่เราจะใช้นะครับอย่างเช่น อย่างเช่นนะครับถ้าเกิดผมต้องการนำภาพเนี่ยไปแสดงบน iPad ให้พอดีผมก็ต้องไปหาข้อมูลก่อนว่า iPad เนี่ยมีความละเอียดหน้าจอกี่ pixel คูณกี่ pixel นะครับอย่างเช่น iPad เนี่ยมีความกว้างคือเจ็ดร้อยหกสิบแปด pixel ความสูงคือ หนึ่งพันยี่สิบสี่ pixel นะครับหรือถ้าเกิดเป็นงาน นะครับหรือถ้าเป็นงานโทรทัศน์อย่างเงี้ยครับเป็นงานโทรทัศน์หรืองานหน้าเกี่ยวกับหน้าจอ แอล ซี ดี นะครับก็จะมีความละเอียดเล็กสุดก็คือตั้งแต่เขาเรียกว่า วี จี เอ นะครับก็คือเป็นหกร้อยสี่สิบคูณสี่ร้อยแปดสิบนะครับหรือขนาดใหญ่สุดตอนนี้นะครับก็คือจะเป็นขนาด หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณ หนึ่งพันสองร้อย อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องเช็คก่อนว่างานของเราเนี่ยต้องใช้ภาพที่มีความละเอียดเท่าไหร่บ้าง นะครับทีนี้ถ้าเกิดสมมุติเรามีภาพแล้วนะครับแล้วเราต้องการเช็คว่าภาพของเราเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่นะครับสามารถทำได้ง่ายๆนะครับก็คือ เดี๋ยวเราทดลองทำผ่านโปรแกรม gimp ก็ได้นะครับทดลองเปิดโปรแกรม gimp ขึ้นมานะครับจากนั้นทดลองเปิดไฟล์ภาพของเราเองนะครับ นะครับ โอเค เมื่อเราเปิดไฟล์ภาพของเราขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการรู้ความ ความละเอียดของภาพนะครับ เราสามารถไปที่เมนู Image นะครับ ด้านล่างสุดเลยจะมีเขียนว่า Image Property นะครับ โปรแกรมก็จะแสดงขึ้นมาว่าภาพที่เราเปิดตอนนี้นะครับ อย่างเช่นภาพของผมเนี่ยมีความกว้างคือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ pixel ความสูงก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ pixel นะครับ ด้านล่างก็คือจะเป็นจำนวน จำนวนสีนะครับ เหมือนเวลาเราซื้อกล้องถ่ายรูปเนี่ย ตัวกล้องถ่ายรูปจะโฆษณาว่ากล้องตัวนั้นๆถ่ายภาพได้กี่ล้าน pixel นะครับ อย่างเช่นภาพที่เราเห็นตอนนี้ภาพตอนนี้นะครับก็คือสองล้านแปด อ่า ประมาณ แปดแสน pixel นะครับ นะครับ ถัดมานะครับเมื่อเรารู้ความละเอียดภาพแล้วแล้วลองเปิดดูนะครับ เนื้อหาถัดมาผมก็จะเข้าเรื่องการ ซูมและการแพนก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าใครต้องการซูม ซูมวิวภาพนะครับ หรือต้องการที่จะแพนเลื่อนตำแหน่งภาพนะครับ เราสามารถไปที่เมนูวิวนะครับ แล้วเราก็เลือกว่าเราต้องการที่จะซูมแบบไหนบ้างนะครับ เช่นถ้าเกิดเราซูมแบบ ขนาดวิว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งต่อหนึ่ง อันนี้คือขนาดตามจริงนะครับ แต่ถ้าเราเมนูวิวนะครับ เลือกซูม แล้วเราเลือกให้มันฟิตพอดีกับ Windows นะครับ เราก็สามารถเลือกปุ๊บนะครับ ให้ฟิตพอดีกับ Windows ได้นะครับ หรือถ้าเกิดใคร ถนัดใช้คีย์บอร์ดนะครับจำคีย์บอร์ด shortcut ไว้หน่อยก็ดี อย่างเช่น zoom in เครื่องหมายบวกนะครับ zoom out เครื่องหมายลบ สามารถกดที่คีย์บอร์ดนะครับ กดที่คีย์บอร์ดก็คือกด zoom in กด zoom out ได้ นะครับ ส่วนการเลื่อนเลื่อนหน้าจอนะครับ ส่วนการเลื่อนหน้าจอกรณีใคร zoom in เยอะๆ แล้วต้องการเลื่อนหรือต้องการ pan หน้าจอนะครับ ในโปรแกรม GIMP จะเป็นสัญลักษณ์ตรงที่อยู่ที่มุมขวาล่างนะครับ จะเป็นรูป move นะครับ เราสามารถที่จะคลิกตรงตำแหน่ง move ตรงนี้นะครับ เราก็เลื่อนได้ นะครับ เลื่อนได้ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ เราสามารถกด Space Bar นะครับ กด Space Bar ค้างนะครับ แล้วโปรแกรมก็จะให้เราเลื่อน เลื่อนตำแหน่งภาพได้ นะครับ โอเค step คลิปนี้ประมาณเท่านี้ก่อน